เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel <coughs> ฝันกลางวันนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Short Life นะฮะ เกมที่มีความหมายว่า ชีวิตที่แสนสั้นนะครับผมนะฮะตอนนี้เราอยู่กับลุงกางเกงแดงขาซิ่งคนนี้นะฮะ ก็โหยัดเคใส่แว่นตาด้วย <laughs> แล้วก็มาดูเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเว็บนะครับผมนะฮะเรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยังไงนะฮะว่ามันจะชีวิตแสนสั้นขนาดไหนนะครับเราไปดูกันเลย โอเคด่าน1ก็เกมนี้เนี่ยจะใช้ลูกศรเล่นนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากดขึ้นคือกระโดดนั่งลงคือนั่งไงล่ะนะฮะกดลงคือนั่งนะครับ ตามลูกศรไปเลย To the east เฮ้ยแปรงสีฟัน โอ้โหเกือบโดนตูด อะไรอ่ะให้กระโดดครับให้กระโดดข้าม โอเคไม่ได้แดก อุ๊ย โอ้เรามาช้าไป โอเคครับ <laughs> เมื่อเราต้องเก็บดาว คะแนนเต็มเดี๋ยวว่าเต้คะแนนต้องเต็ม ให้ระวังครับอ๋อระวังลูกธนูโอเค <laughs> กูระวัง <laughs> ก้มหมอบไปเลยโอเคครับโอ้ด่านแรก easy มากๆโอ้โหผ่านแบบ ง่ายดาย โอเคครับด่านที่2นะครับผม ให้กระโดดข้ามถังน้ำมันนะครับ โอเค ง่ายๆ เฮ้ยโอ้โหมีหนามอยู่ข้างบนเกือบโดนหนามอะไรเนี่ย แล้วลูกจะไปยืนอย่างนั้นเฮ้ยอ๋อมันเลื่อยแบบ moonwalk ง่ายๆแต่อย่างนี้เรามันโอ้โหมันมืออาชีพในการเล่น stop อ๋อมีป้ายบอกหยุดคือหยุดนะ เราต้องอย่าฝืนคำสั่งของป้ายนะเราต้องเชื่อฟัง นะฮะคำเตือน อุ้ย อะโอ้ยโอ้โหนิดเดียวเอาให้หมอบไปครับหลบปืนใหญ่ โอ้ยรอดค่ะคุณ ไอ้มันจะง่ายไปแล้วนะนั่นลุง ยากกว่านี้มีไหมทางนี้ เราไม่เชื่อได้ไหม เชื่อไม่ได้ <laughs> จะกระโดดข้ามไปโดดข้ามไม่ถึง อุ้ยอะไรอะหนามครับโดดข้ามมาง่ายๆ คืออะไรอะ <laughs> ตกใจนึกว่าโดนอะไรโอ้โห ง่ายๆครับ3ดาวแจ่มๆนะฮะ ต่อไปด่านที่3ครับผม บอกได้เลยว่าผมเนี่ย professional ด้านมีชีวิตรอดอยู่แล้วนะฮะ โอเคอะไรอะเดี๋ยวอ๋อโอเคลิฟต์แน่นอน จะสู่การที่แท้ทรู นี่คือลิฟต์ ทางนี้อุ้ย โอ้ยโอ้ข้างบนมันมีหนามอยู่มีหนามอะไรมีใบเลื่อย โอเคครับเกือบ โอเคก้มไปอุ้ยโอ้เกือบโดน <laughs> ถ้าขาดอย่างเท่กระโดดข้ามไปครับผม โอเคง่ายมากๆ จิบผ่านแล้วถังน้ำมัน เออ โอ้โห โอ้เราต้องกระโดดไปแล้วก็กระโดดข้ามมาแบบเร็วๆอ่ะ คือแบบถังน้ำมันมันกลิ้งลงมาใส่เราใช่ไหมเราต้องแบบ ให้มันกลิ้งลงมาเราก็โดดข้ามไงเราก็กระโดดข้ามถังน้ำมันไงเต้ ความ professional อยู่แล้วไปโอเคครับขานไปฮะ แกกระโดดข้ามฉากนี้ว่าผมเป็นบทเรียนแล้วป่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหสะเก็ดระเบิดโอ้โหสะเทือนมาถึงนี่ครับเดี๋ยว ลุกใส่หนามพอดีบ้าบอ โอเคครับไปต่อ ถือว่า easy นะฮะยังง่ายสำหรับเราอยู่นะโอ้เกมกระจอกกระจอกอย่างงี้ปะโถเอ้ย เฮ้ย โอเคอาบโดดข้ามมา คืออะไร ให้ขึ้นล่ะ ตามประสบการณ์ <laughs> เดี๋ยวเอา รถไม่รอหนูอะ เดี๋ยวดูผมจะวิ่งตามรถ ตามได้ก็บ้าแล้วแก <laughs> เราต้องขึ้นรถไปเลยเว้ยรถมันไม่รอด้วยนะเราต้องขึ้นไปเลยเราตกรถ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ และเริ่มไก่ด้วยนะเริ่มแต่แรกเลยด้วย คุณพระ โอเคครับ เฮ้ย ชีวิตที่แสนสั้นไอ้เต้ <laughs> ชีวิตที่แสนสั้นโอ้โหก้มผ้านิดเดียวเลยหัวเสียบหนามตายห่าแล้วชิบหายละ แก บายครับ ต้องนั่งลงตรงนี้โอเค easy ไปต่อครับ ขึ้นมากระโดดอึ๊บอ่ะ ไอ้ทางมาระเบิดโอ้โหสะเก็ดระเบิดแรงมาก โอเคครับข้ามไปฮะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆจังหวะนี้ คือตรงนี้มันจะมีรถเราต้องขึ้นรถครับทุกคนนะ เอ้ย สบายสบายเออ ลุงมึงเป็นเอ้ยเดี๋ยวอย่าไปสะกิดรถ อ้าวรถไม่รอหนู โอเคครับ มึงต้องไหลไปทางนู้นดิ <laughs> อะไรของรถมัน อ๋อมันต้องอย่างนี้ โอเคโอเคโอเค ให้หยุดคืออะไรครับ อ๋อเราต้อง ขึ้นข้างบนโอเค อุ้ยสูงกันเลยโอเคครับโดดขึ้นไปปุ๊บ เอา จบเฉยโอ้โห <laughs> ด่านนี้นี่มีพลิกล็อกหลายตามกันนะ <laughs> ระเบิดตูดแตก โอเคครับด่านต่อไปครับผมด่านที่4แล้วนะครับ เราไปดูว่าเราจะด่านนี้จะเป็นยังไงนะฮะ อะไร ทางตันอ๋อลิฟต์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 โอเค คือลิฟต์ฮะ โอ้โหระเบิดเราต้อง ยับยับแบบยับยับเอาดาวอ่ะค่อยๆฮะค่อยๆตุ้มระเบิดตุ้มอ้าวไม่ระเบิดล่ะ โอเคลิฟต์ต่อเนื่องไม่มีอะไรหรอชั้นนี้ทำไมมันแลดู อะไรอ่ะ อุ๊ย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 อย่า โหธนูโอเคครับไปแล้ว ตกใจนึกว่าจะยิงแล้วมันมีระยะของมันไง เกือบโดนเกือบโดนอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้กังหันเราจะแค่พุ่ง โอเคครับ <laughs> มีลูกฟุตบอลป่ะลุกขึ้นเต้ โอเค ลูกบอลนี่คือต้องเตะไปนะเรียวเนลเมสซี่ฮะจังหวะนี้กระชากไปแล้วจะเอ้ยอุ้ยกูว่าแล้วกัน โอ้ยว่าแล้วให้ลูกบอลมาทำไม โอ้โห <laughs> ขาขาดเลยไหมโอ้โหแล้วจะไปยังไงครับแล้วลองจำ โอ้โหมันชนะได้ก็เก่งอะด่านอะ คือแบบเหลือแบบขาหายไปข้างหนึ่ง สะกิดสะกิด สะกิด ตูมไม่ระเบิดไม่ระเบิดได้ไงวะมันต้องกระแทกแรงๆแน่นอน โอเคครับ แล้วก็ด่านนี้อยู่ตรงนี้โอเคครับมันเพิ่งขึ้น โอ้ยรอด สติดีๆเต้สติเอ้ยมันจะยกนั่นไงครับเกือบ แล้วไงเกือบแล้วไงผมก็ว่าแล้ว เฮ้ยอยากได้ดาวอะ ต้องเอาดาวครับดาวเนี่ยจะเก็บไปเพื่ออัพได้นะครับ โอเคครับได้แล้วฮะ <laughs> โอเคเราได้ฟุตบอลมาทางนี้เราจะเลี้ยงไปนะฮะ เราจะเตะไปเลยแหละไม่ใช่เลี้ยงไปครับเตะไปไกลๆเตะ <laughs> สะดุดบอล เตะ เตะไป เฮ้ยกิ้งไปแล้วครับกิ้งไปแล้วโอ้ยโอ้โห บอลกระเด็นโดนหน้าตัวเอง ยังไหวอยู่โดนแค่บอลไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ รู้สึกว่าจะเป็นลองจัมป์กระโดดยาวๆ โอ้ยรอดเฉย โอ้ easy ครับผมนะฮะ <laughs> โอ้ขาขาดแข้งขาขาดหมดห่านเลย แต่นี่อยู่ด่านที่5แล้วนะครับไปดูกัน ด่าน5ล่ะนี่คือ stay here ให้เราไปยืนตรงนั้นนะครับเราจะต้องไปยืนตรงนี้โอเค ก็เลยจะถามว่าแล้วไงต่อโอ้โห <laughs> ไหวไหมลุงไหวอยู่เนาะ โอเคครับ เอ้ยมันบอกว่า go back กลับไปทางเดิมมันมีอะไรล่ะทางนี้ มันต้องมีอะไรแน่เลย อันนั้นเราหลอกอันนั้นหรือจะไปดีอันหรือไม่ไปไปก็ได้ อ๋อ ฉันบอกคุณแล้ว อะไร <laughs> อยู่ใกล้ๆแค่นั้นเองโอ้โหไปแล้วกูแขนขาดลงโหโทษ อยู่ใกล้ๆแค่นั้นเองครับยังไม่ได้เดินเข้าไปใกล้เลยนะโอ้โหหายไปข้าง คานได้ไหมอะเหลือแขนข้างเดียวคานได้ครับ ไม่เป็นอุปสรรค ไม่เป็นอุปสรรคอุ๊ย เราต้องใกล้ชิดครับใกล้ชิดไปเลยนะฮะ โอเคครับมีแขนข้างเดียว <laughs> โอ้จะเจออะไรอีกเนี่ยอะไรอะ เฮ้ยอ๋อต้องนิ่งๆไว้ครับแค่นิ่งๆครับ เป็นล้อเลื่อนไปอย่างมีมิติอุ้ยระเบิดโอเค เฮ้ยมันกลิ้ง มาได้ด้วยโอ้โหเกือบ โอเคครับนี่ต้องใจเย็นนะฮะแค่เอาดาวนิดเดียวตรงนี้เองจะผ่านแล้วเต้ กูว่าตรงนี้แหละ ก้มไปครับก้มครับผมนะฮะโอ้โหเหลือแขนข้างเดียวก็ ชนะได้นะครับ <laughs> โอ้โหมันคนคนนี้มันเก่งจังเลยแบบปลาล่ำปลาเหลือปลาหลุดคนเหล็กแปดจริงไปด่านที่6เลยฮะ อุ้ยขวานวิ่งวิ่ง โอ้โหเฉียว เกือบ เอ้ยระเบิดเอ้ย stop your mouth อุ้ยแปรงสีฟันครับ มันวนขึ้นไปด้านบนนะฮะ ตอนนี้จะลงมาอุ้ยแปรงสีฟันเกือบเฉียวตูด โอเคไปเลยโอ้ยโดนอะไรอะ โอ้ขาขาดเลยยังไม่ทันทำอะไรเลยเลเซอร์ โอ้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  กูเจ็บแทนลุงโอ้ยทิ่มตูด ลุงบอกกูยังไม่ตาย โคตรสุดฝืน ทำไงลุง แล้วคานกลับระเบิดครับโอ้ยเป็นไงเราสู้ชีวิตแน่คนคนนี้เอาว่ะ <laughs> ยังไหวอยู่ลุงบอกกูยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะครับเฮ้ย เราต้องไปดีๆครับใจเย็นนะตามกังหันลมครับผมตามไปครับทุกคนตามสติ๊กทุกคนโอ้ยเฉียวตูดโอ้ย อย่าบอกนะว่าอะไรอ่ะ ขึ้นลิฟต์เหรอ อ๋อไปถึงลุง โอ้ยยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับผมมันเป็นที่ดีดนะฮะ <laughs> โอ้ยรอดได้ยังไงวะ โคตรคูลผ่านด่านเฉย เอาไปด่านที่7ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันจะปั่นไหม เฮ้ย โอเคเราต้องยืนครับเราต้องยืนถ้าเรานั่งนี่ไม่ทัน โอเคจะเป็นอย่างนี้ไปนะแล้วก็จุกเก็บดาวจุกเก็บดาว โอเคไปด้านขวาแน่นอน เฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นค้อนเลยครับค้อนแบบดิจิตอลโอเคครับโดดข้ามมานะจังหวะนี้ คืออะไรครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เออโอ้โอ้ โอ้โอ้ อุ้ยเราต้องทำไงตะกี้เนี่ย ไม่ทันจริงๆอ่ะ อ๋อมันเป็นแผ่นเหล็กแล้วจะบังลูกธนูไม่ให้อยู่โอเค เราจะต้องใช้แผ่นเหล็กอะบังลูกธนูเนี่ย โอเคไป ง่ายง่ายถ้าเข้าใจ เออเออเออโอ้ มึงเดินเร็วไปอะเต้มึงเดินเร็วก่อนเขาอะ หาเดินเร็วก่อนที่กั้นครับมันจะเกินไปแล้วไงคนคนนี้ เก่งเกินไปครับเดินเร็วกว่าที่กั้นโอเคไปวิ่ง เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นสติครับสติทุกคนฮะ คือประเด็นคือผมจะเก็บดาวเงี้ยดาวมัน อุ้ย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  อุ้ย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 โอ้โหด่านนี้เริ่มแล้วเริ่มชีวิตที่แสนสั้นแล้ว กูรู้แล้วทำไมมันถึงชีวิตที่แสนสั้น โอ้โหเริ่มแล้วไง อ้าว ชิบหายแล้ว <laughs> ปั่นตูดแตกชิบหายเอ้ย ใจเย็นนะเราจะขยับให้น้อยที่สุดเนี่ย เหมือนลิฟต์มันทำงานแบบ ถ้าเราขยับมากมันก็จะไม่ค่อยขึ้นให้หรืออะไรอย่างงี้ป่าวะ โอเครอดครับกระโดดข้าม อันนี้เอาใหม่เราไม่ต้องรีบครับใจเย็นนะ โอเคผมจะใจเย็นนะฮะค่อยๆไปครับค่อยไปค่อยไปฮะทุกคนครับ สติ๊กโอเค คืออะไรอ่ะ อ๋อกระโดดจับแล้วก็ขึ้นอ๋อโอเคเป็นอย่างงี้ โอ้โหเริ่มมีอ c เซสซอรี่มากขึ้น นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อบันไดปะโถเอ้ยเราก็ว่าอยู่มันคืออะไร ไป ดูก่อนนะ pattern มันเหวี่ยงแบบไหนนะฮะ โอเคเราจะตามเขาไปนะครับแล้วให้เหวี่ยงกลับมาปึ๊บเราวิ่งตามไปครับ3 2 1ไป โอ้ยรอด ต้องลุ้นขนาดนั้นเลยไหม โอเคครับใจเย็นนะฮะอุ้ยมันขึ้นเร็วอยู่นะอันนี้ โอ้โอ้โอ้ซุปเปอร์จืดจืดจืดอุ้ยเกือบ โอเคครับไป โอ้โหยังรอดอยู่ คนคนนี้ทางนี้ครับ this way โอ้ย นึกว่าไม่รอดโอ้โหด่านนี้นี่ใช้ได้อยู่อะ ต่อไปด่านที่8นะฮะ โอ้โหสุโค่ยแหน่ไม่กี่ด่านแล้วนะลืมดูเดี๋ยว กำแพงมันมา กำแพงมันมาเต้ลุงไป ต้องยี้ดิวะ กระโดดข้ามไปครับไม่ยากไม่ยาก <laughs> โอ้โหม้วนหลังไปหนึ่งทีโชว์สเต็ปโชว์สเต็ปซิว เดี๋ยวมึงเหลือไว้ให้กูทำไมเนี่ย <laughs> ไม่อะเราไม่อยากตายด้วยนั้นอะเธอ เหลือแขนข้างเดียวแล้ว ให้ลูกตายดีๆเถอะ โอ้โห เอาเลยฮะ ผมรู้แล้วชีวิตมันแสนสั้นยังไงเนี่ยเริ่มแล้ว โอเค ผมรู้แล้วว่าถังระเบิดเอาไว้ทำไมไว้ถังระเบิดเนี่ยเอาไว้ระเบิดลูกตุ้มไว้ ระเบิดก็บ้านะมันระเบิดได้ที่ไหนนะลูกตุ้มเนี่ย โอเค เอ้ย โอ้โหใจเย็นครับเต้เต้ โอเคมันจะเบามันจะเบาลง เราก็จะข้ามมันไปใช่ไหมนี่โอ้โหง่ายๆได้ใจความ อึ๊บ กระโดดเข้ามา เฮ้ยอะไรอะมันซูมห้ามไปทางสูงโอ้ยก้อนหินก้อนหิน โอ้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 โหรอดเฉยโอ้โหส้นเท้าแตกขาลายท้องลายครับส้นตีนส้นเท้าขออนุญาตหยาบเฮ้ยผมยืนไม่ได้แล้วเก็บดาวไม่ได้ครับ อะไรอะขาข้างเนี่ยมึงยืนได้ดิวะ ยืนไม่ได้ครับ โอเคโอเคค่อยไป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 อย่าหยุดครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดครับ โอ้โหได้ดาวดวงเดียวแค่ อ้า โอ้โหมันจะปาดอยู่แล้วอะแก บาดดากกันทีเดียวเชียว นะฮะโอ้โหบาดดากเอ้ยขึ้น โอเคเออเดี๋ยว โอ้โห โอเคมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวลูกตุ้มจะต้องลงมาใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวอ๋อข้อมือ โอเคครับมือไม่เป็นไรเนี่ยไอ้ยอย่า โอเคครับมือหักไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บ้าแล้วเนี่ยอย่าให้ขาหักพอเนี่ย ขาหักคือลุงแกเนี่ยไปไม่ได้จริงเนี่ยโอเคครับ มันกระโดดไม่ได้ถ้าไม่มีขาครับแต่มีแขนเนี่ยยังโอเคอยู่ ผมรู้แล้วตอนนี้คืออะไรก้อนหินเนี่ยเราต้องวิ่ง วิ่งวิ่งไปประตูวิ่งไปประตูแล้วก้มแล้วก็ไปครับโอ้โหนี่ครับส้นเท้าอย่าแตกนะครับ ถ้าส้นเท้าแตกขาลายท้องลายเรากระโดดไม่ได้นี่จีจีเลยนะฮะโอเคเราจะคานต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกับหนามครับผม โอเค ไปครับไปนะฮะ ไปครับผมไปฮะโอ้โหเหลือมือข้างเดียวยังคานได้อยู่ ผมลืมตรงนี้ผมดูแพทเทิร์นไปก่อนยืนดูก่อนนะฮะ แต่ก็นั่งอยู่ดีครับเราจะตาม กันไปนะฮะต้องตามครับ โอเคยืนขึ้นยืนขึ้นก่อน โอ้ต้องเจอกับอะไรอีกเนี่ย โอ้โอ้เส้นชัยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าลง <laughs> โอ้โหโอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยว part นี้เนี่ยเฮ้ยเขามีให้ซื้อฮีโร่ใหม่โอ้ยเรามี24ดาวอุ้ย โอ้นี่คือ32ดาวเหรออันนี้คือเป็นตัวผู้หญิง ตัวอ้วนจะไหวไหมเราซื้อไอ้อ้วนดีกว่านะครับ <laughs> โอเคเกมนี้มีอยู่16ด่านนะครับตอนนี้เราจะจบที่ part นี้ก่อนนะครับแล้วดู part หน้าว่าพี่อ้วนของเรานั้นเนี่ยจะผ่านด่านไปได้ขนาดไหนนะครับจะถึงด่านสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอตามชมกันด้วยนะฮะถ้าคนไหนชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยว่ามีเกมอะไรมาแนะนำด้วยฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมนะครับผมยังไงก็ทุกคนก็อย่าลืม นอนกลางวันนะครับผม ฝันกลางวันครับ